อโหสิกรรม อันประกา อโหสิกรรม รากฐานทางหลักธรรม ปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม และในเชิงจิตวิทยา คำว่าอโหสิกรรม นัยสำคัญของคำนี้อยู่ที่ ความตึงเครียดอันเป็นพลวัตและมักถูกเข้าใจคลาดเคลื่อน ระหว่างความหมายที่แม่นยำและไร้ซึ่งความเป็นส่วนตัวในหลักธรรมพุทธศาสนานิกายเถรวาท กับการประยุกต์ใช้ที่แพร่หลาย และมีลักษณะเป็นส่วนบุคคล ในฐานะพิธีกรรมแห่งการให้อภัยในวัฒนธรรมไทย การสำรวจความขัดแย้งที่เป็นหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้ กล่าวคือ อโหสิกรรมในฐานะศัพท์เทคนิค ที่หมายถึงกรรมที่สิ้นผล เทียบกับความเข้าใจในวงกว้างที่ใช้เป็นกริยาเชิงรุก หมายถึงการให้อภัย ความเป็นทวิลักษณ์นี้คือแกนกลางในการวิเคราะห์ตลอดทั้งรายงานฉบับนี้ โดยจะนำผู้อ่านสำรวจตั้งแต่รากศัพท์ หลักธรรม การประยุกต์ใช้ในวัฒนธรรม ในทางจิตวิทยา และมุมมองเชิงเปรียบเทียบ เพื่อสร้างความเข้าใจแบบองค์รวมที่เคารพ ทั้งในมิติของตัวบททางศาสนา และวิถีปฏิบัติที่ดำรงอยู่ในสังคม ส่วนที่ หนึ่ง รากฐานทางนิรุกติศาสตร์และศัพท์บัญญัติ การถอดรื้อโครงสร้างของคำ ส่วนนี้จะวางรากฐานทางภาษาศาสตร์และอรรถศาสตร์ เพื่อให้เห็นว่าคำนิยามจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานนั้น ได้สะท้อนถึงความเป็นทวิลักษณ์อันเป็นหัวใจของคำนี้ไว้อย่างไรบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มาจากภาษาบาลีและความหมายตามตัวอักษร คำว่าอโหสิกรรม มีที่มาจากภาษาบาลีว่า อโหสิกรรมัง จากการวิเคราะห์เชิงวิชาการ คำนี้สามารถแยกศัพท์ได้ดังนี้คือ อโหสิ เป็นคำกริยาในรูปอดีตกาลหมายถึง ได้มีแล้ว หรือได้เป็นแล้ว กัมมัง เป็นคำนามหมายถึงการกระทำหรือกรรม ดังนั้น ความหมายตามรากศัพท์ที่แท้จริงจึงหมายถึง กรรมได้มีแล้ว หรือการกระทำได้เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นการบ่งชี้ถึงสถานะที่เป็นคำบรรยายถึงเหตุการณ์ในอดีต ไม่ใช่การกระทำที่มุ่งจะให้อภัยโทษ หนึ่งจุดสอง นิยามอย่างเป็นทางการ และความเป็นทวิลักษณ์ทางความหมาย การวิเคราะห์คำนิยามจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน ซึ่งเป็นบรรทัดฐานทางภาษาของประเทศ พบว่ามีการให้ความหมายที่แตกต่างกันสองนัยอย่างชัดเจน กรรมที่เลิกให้ผล นี่คือคำนิยามเชิงหลักธรรมอย่างเป็นทางการ ซึ่งหมายถึงสภาวะของกรรม การเลิกแล้วต่อกัน การไม่เอาโทษแก่กัน นี่คือคำนิยามที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในเชิงปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล การที่หน่วยงานทางภาษาให้การยอมรับทั้งสองความหมายนี้ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางความหมายนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาษาพูด แต่ได้ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของภาษามาตรฐานแล้ว หนึ่งจุดสาม ความหลากหลายทางไวยากรณ์และการใช้ในปัจจุบัน ในภาษาไทยปัจจุบันคำว่าอโหสิกรรมทำหน้าที่ได้ทั้งในฐานะคำนามและคำกริยา ในฐานะคำนาม หมายถึงสภาวะของกรรมที่สิ้นผล เช่น non-existence of the consequences for sins หรือการไม่มีผลของบาปกรรมอีกต่อไป หมายถึงการให้อภัยโดยตรง เช่น forgiveness หรือการอภัยโทษ ในฐานะคำกริยา หมายถึงการให้อภัย การกลับมาคืนดีกัน หรือการเลิกแล้วต่อกัน มีความหมายพ้องกับคำว่า ยกโทษ และให้อภัย การปรากฏในประโยคทั่วไปเช่น ฉันอโหสิกรรมให้เธอ หรือขอกราบอโหสิกรรม แสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้ในเชิงรุกและระหว่างบุคคลในชีวิตประจำวันอย่างชัดเจน หนึ่งจุดสี่ รูปย่อ อโหสิ บ่อยครั้งคำนี้ถูกย่อให้สั้นลงเหลือเพียงอโหสิ ซึ่งรูปย่อนี้แทบจะสงวนไว้ใช้เฉพาะความหมายที่แพร่หลายในเชิงการให้อภัยเท่านั้น เช่น การยกโทษให้ หรือการเลิกแล้วต่อกัน การลดรูปทางภาษานี้ยิ่งตอกย้ำความหมายเชิงปฏิสัมพันธ์ในภาษาพูดให้อย่างรากลึกมากยิ่งขึ้น วิวัฒนาการทางศัพท์ของอโหสิกรรม จากคำในภาษาบาลีที่แม่นยำไปสู่คำในภาษาไทยที่มีความหมายหลากหลายทั้งในรูปคำนามและคำกริยา เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่า การปรับตัวของแนวคิดจากขนบธรรมเนียมเชิงปรัชญาชั้นสูง เข้าสู่โครงสร้างของวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่ดำรงอยู่จริง กฎแห่งกรรมที่เป็นนามธรรมนั้นเข้าถึงได้ยากในทางจิตวิทยา วัฒนธรรมไทยจึงหยิบยืมคำว่าอโหสิกรรม ซึ่งมีน้ำหนักทางจิตวิญญาณในแง่ของการสะสางปมปัญหาทางกรรม มาประยุกต์ใช้กับความต้องการของมนุษย์ที่ต้องการการคืนดีและการให้อภัยโทษในทันที คำนี้จึงกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างจักรวาลวิทยาที่เป็นนามธรรม กับความเป็นจริงทางสังคมที่จับต้องได้อย่างแท้จริง
ส่วนที่สองแก่นแท้ทางหลักธรรม อโหสิกรรมในพุทธปรัชญาเถรวาท ส่วนนี้จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับความหมายทางเทคนิคที่เคร่งครัดของคำนี้ ในปรัชญาพุทธศาสนา เพื่อสร้างบรรทัดฐานสำหรับใช้วัดเทียบกับการตีความที่แพร่หลายในสังคม สองจุดหนึ่ง นิยามอโหสิกรรม กฎแห่งกรรมที่สิ้นผล ในทางหลักธรรม อโหสิกรรมหมายถึง กรรม ซึ่งทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลที่ถูกทำให้เป็นโมฆะหรือไม่ส่งผลอีกต่อไป เป็นสภาวะที่เมล็ดพันธุ์แห่งกรรมได้สูญเสียศักยภาพที่จะให้ผล หรือวิบาก มีการเปรียบเทียบสภาวะนี้กับเมล็ดพืชที่แห้งจนไม่มียาง พืชที่หมดยาง ซึ่งไม่สามารถงอกเงยได้อีก แม้จะอยู่ในดินดีและได้รับน้ำสมบูรณ์ อโหสิกรรมถูกจัดเป็นหนึ่งในกรรม สิบสอง ประเภท ซึ่งเน้นย้ำสถานะของมันในฐานะหมวดหมู่ทางเทคนิคที่เฉพาะเจาะจง สองจุดสอง เงื่อนไขที่ทำให้กรรมกลายเป็นอโหสิกรรม กรรมจะกลายเป็นอโหสิกรรมได้ ภายใต้เงื่อนไขที่เฉพาะเจาะจง ตามที่ระบุไว้ในคัมภีร์ ดังนี้ หมดระยะเวลาให้ผล การกระทำนั้นไม่สามารถให้ผลได้ทันภายในกรอบเวลาที่กำหนด เช่น ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ซึ่งให้ผลในชาติปัจจุบัน และโอกาสนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ให้ผลไปแล้ว กรรมนั้นได้ให้ผลอย่างสมบูรณ์แล้ว เช่น การกระทำที่นำไปสู่การเกิดในสวรรค์หรือนรก ถือว่าสิ้นสุดลงเมื่อภพชาตินั้นจบสิ้น ถูกกรรมที่แรงกว่าเบียดเบียน กรรมที่อ่อนกำลังกว่าถูกขัดขวางไม่ให้ส่งผล เพราะมีกรรมที่ทรงพลังกว่า ไม่ว่าดีหรือชั่ว เข้ามาให้ผลแทน ตัวอย่างเช่น การบรรลุฌานสมาบัติที่สูงกว่า คือ ตติยฌาน ทำให้กรรมจากการบรรลุฌานที่ต่ำกว่า คือปฐมฌาน กลายเป็นอโหสิกรรมไป การบรรลุนิพพาน เมื่อบุคคลบรรลุเป็นพระอรหันต์และดับขันธปรินิพพาน ศักยภาพแห่งกรรมที่เหลืออยู่ทั้งหมด ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดใหม่ จะกลายเป็นอโหสิกรรมโดยสิ้นเชิง เนื่องจากเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิด คือ ตัณหาและอวิชชาได้ถูกกำจัดไปแล้ว สองจุดสาม ข้อแตกต่างที่สำคัญ อโหสิกรรมกับการขอขมา ประเด็นนี้คือจุดที่สำคัญที่สุด และมักถูกเข้าใจผิดอย่างกว้างขวาง กระบวนการเกิดอโหสิกรรมตามหลักธรรม จะเป็นไปโดยปราศจากความเป็นส่วนตัว เป็นไปอย่างอัตโนมัติ และไม่อยู่ภายใต้เจตจำนงของผู้ใด รวมถึงตัวผู้ถูกกระทำด้วย การกระทำที่เรียกว่า ขอขมา หรือให้อภัย เป็นปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ที่แยกต่างหากโดยสิ้นเชิง และถือเป็นการสร้างกรรมดี หรือกุศลกรรมใหม่ขึ้นมาในตัวเอง ที่สำคัญคือ การขอขมาและได้รับการให้อภัย ไม่ได้ลบล้างวิบากของอกุศลกรรมเดิม ผลของกรรมนั้นยังคงต้องเผชิญเมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ตัวอย่างคลาสสิกที่แสดงให้เห็นประเด็นนี้ คือเรื่องราวของพระโมคคัลลานะ ในอดีตชาติ ท่านเคยทุบตีบิดามารดา แม้ภายหลังจะสำนึกผิด และได้รับการให้อภัยจากท่านทั้งสองแล้ว แต่วิบากของอกุศลกรรมนั้น ได้ส่งผลในชาติสุดท้าย ทำให้ท่านถูกโจรทุบตีจนมรณภาพ เรื่องราวนี้ชี้ให้เห็นอย่างทรงพลังว่า การให้อภัยส่งผลต่อความสัมพันธ์ แต่ไม่สามารถลบล้างผลของกรรมได้ จากมุมมองทางหลักธรรมที่เคร่งครัดอย่างแท้จริง กระบวนการอโหสิกรรมจึงดำเนินไปเสมือนกฎฟิสิกส์ทางจิตวิญญาณที่เที่ยงตรงและไร้ความรู้สึก ซึ่งแยกขาดจากการให้อภัยในระดับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลโดยสิ้นเชิง ดังนั้น การที่คนส่วนใหญ่ผสมผสานสองแนวคิดนี้เข้าด้วยกัน จึงถือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครั้งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับคำนี้ ดังนั้นคำกล่าวที่ว่า ขอให้กรรมนี้เป็นอโหสิกรรม จึงเป็นคำขอที่เกิดจากความไม่เข้าใจในกลไกที่แท้จริง คุณค่าของการขอขมา ไม่ได้อยู่ที่การลบล้างกรรมเก่าอย่างน่าอัศจรรย์ แต่เป็นการสร้างกุศลกรรมใหม่ที่ทรงพลัง ซึ่งจะนำมาซึ่งผลดีในอนาคต เช่น การคืนดีและสันติสุขในจิตใจ ซึ่งอาจช่วยบรรเทาสถานการณ์ที่กรรมเก่าที่ไม่ดีจะส่งผลได้
ส่วนที่ สาม ประเพณีที่ยังคงอยู่ อโหสิกรรมในวิถีปฏิบัติทางวัฒนธรรม และพิธีกรรมของไทย ส่วนนี้จะเปลี่ยนจากการวิเคราะห์หลักธรรมที่เป็นนามธรรม มาสู่การสำรวจชีวิตชีวาของคำนี้ในสังคมไทย โดยวิเคราะห์วิธีการและเหตุผลของการใช้งานที่แพร่หลาย สามจุดหนึ่ง การขอขมากรรม พิธีกรรมหลักแห่งการให้อภัย นี่คือการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดของอโหสิกรรม ซึ่งเป็นกระบวนการเชิงรุก เพื่อขออภัยโทษ และสะสางหนี้กรรมที่รับรู้กันอยู่ เป้าหมายของพิธีกรรม ผู้ที่ยังมีชีวิต โดยเฉพาะบิดามารดา และผู้ใหญ่ในวงตระกูล มักกระทำในโอกาสพิเศษ เช่นวันสงกรานต์หรือวันเกิด ซึ่งประกอบด้วยการแสดงความเคารพทางกายภาพ เช่น การล้างเท้า การมอบพวงมาลัย และการกราบ ผู้ล่วงลับ เป็นหัวใจสำคัญของพิธีศพ โดยเฉพาะพิธีรดน้ำศพ ที่ผู้ร่วมงานจะขออโหสิกรรมต่อผู้ตายสำหรับความผิดพลาดในอดีต ซึ่งเชื่อว่ามีความสำคัญต่อการเดินทางสู่สุคติของผู้ตาย เจ้ากรรมนายเวร มีพิธีกรรม คำสวด และเครื่องเซ่นไหว้มากมาย ที่อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งเป็นภาพแทนของคู่กรณีในอดีตชาติ ที่เชื่อว่าเป็นสาเหตุของความทุกข์ยากในปัจจุบัน สามจุดสอง จิตวิทยาของเจ้ากรรมนายเวร แนวคิดเรื่องเจ้ากรรมนายเวรถือเป็นนวัตกรรมทางวัฒนธรรมที่สำคัญ มันได้เปลี่ยนกฎแห่งกรรมที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็นรูปธรรม โดยแปลงจากหลักการเหตุและผลที่ไร้ตัวตน ให้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้กับผู้ที่ถูกล่วงละเมิน การสร้างตัวตนนี้ทำให้เกิดคำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับความทุกข์ เช่น ธุรกิจของฉันล้มเหลว เพราะเจ้ากรรมนายเวรจากชาติที่แล้ว และกำหนดแนวทางที่ชัดเจน คือการทำพิธีและสร้างบุญเพื่อเอาใจพวกเขา สามจุดสาม พลังแห่งเจตนาและความจริงใจ แหล่งข้อมูลทางวัฒนธรรมเน้นย้ำว่า พิธีกรรมจะมีประสิทธิภาพได้ก็ต่อเมื่อ กระทำด้วยความจริงใจ ความอ่อนน้อม และความสำนึกผิดอย่างแท้จริง คือเจตนาบริสุทธิ์ การขออโหสิกรรมที่แฝงด้วยความถือดี หรือความโกรธเคืองที่ยังหลงเหลืออยู่ ถือว่าไม่มีผล สภาวะอินทริยะในจิตใจของผู้ปฏิบัติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับหลักพื้นฐานทางพระพุทธศาสนาว่าเจตนานั่นเองคือกรรม สามจุดสี่ บทสวดแห่งการให้อภัย คาถาและคำอธิษฐานยอดนิยม มีการวิเคราะห์บทสวดที่เชื่อกันว่าเป็นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี คือกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โดยบทสวดเหล่านี้มักมีโครงสร้างดังนี้ การสารภาพบาปที่ได้ล่วงละเมินผ่านทางกาย วาจา และใจ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม การวิงวอนต่อเจ้ากรรมนายเวรให้โปรด อโหสิกรรม การประกาศให้อภัยแก่ผู้ที่เคยล่วงละเมินตน การอุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการให้อภัยทานนี้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โครงสร้างของบทสวดเหล่านี้เผยให้เห็นเทววิทยาชาวบ้าน อันซับซ้อนที่ผสมผสานการสารภาพบาป การวิงวอน และการสร้างบุญเข้าไว้ด้วยกัน สามจุดห้า การพาณิชย์และปรากฏการณ์ในยุคใหม่ ความต้องการอย่างสูงในการแก้ไขปมปัญหาทางกรรม ได้นำไปสู่การแพร่กระจายของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงช่อง YouTube ที่มีผู้เข้าชมบทสวดนับล้านครั้ง บทความแนะนำวิธีการทำพิธีกรรมเฉพาะทาง และบทสวดที่ปรับให้เข้ากับปัญหาเฉพาะด้าน เช่นปัญหาความรัก สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความก้องรังวานของแนวคิดนี้ในใจผู้คน และในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพที่จะถูกทำให้ง่ายจนกลายเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบกึ่งไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นจุดที่สร้างความตึงเครียดกับหลักสอนทั้งเดิม วัฒนธรรมไทยได้เปลี่ยนสภาวะอโหสิกรรมที่เป็นนามธรรม และเป็นไปตามหลักธรรม ให้กลายเป็นเทคโนโลยีเชิงพิธีกรรมที่กระตือรือร้นสำหรับใช้จัดการกับความรู้สึกผิด แก้ไขความขัดแย้ง และทำความเข้าใจความทุกข์ แนวคิดเรื่องเจ้ากรรมนายเวรคือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยเป็นเป้าหมายที่มีตัวตน และสัมพันธ์ได้สำหรับการกระทำเชิงพิธีกรรมเหล่านี้ วิถีปฏิบัติที่แพร่หลายของอโหสิกรรมจึงไม่ใช่แค่การบิดเบือนหลักธรรม แต่เป็นการปรับตัวทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อน และมีประสิทธิภาพทางจิตวิทยา ที่ทำให้จักรวาลแห่งกรรมอันกว้างใหญ่ และไร้ตัวตนนั้น สามารถนำทางได้สำหรับมนุษย์แต่ละคน
ส่วนที่ สี่ โลกภายใน มิติทางจิตวิทยาและสังคมของการให้อภัย ส่วนนี้จะวิเคราะห์ประโยชน์ทางจิตวิทยา และหน้าที่ทางสังคมของวิถีปฏิบัตินี้ โดยเชื่อมโยงกับแนวคิด อภัยทาน ในพุทธศาสนาแบบไทย และหลักจิตวิทยาสมัยใหม่ สี่จุดหนึ่ง อภัยทาน การให้อภัยคือทานอันสูงสุด ในพุทธศาสนาแบบไทย การให้อภัยผู้อื่นไม่ได้ถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ หรือการยอมจำนน แต่เป็นอภัยทาน คือทานแห่งการไม่จองเวร หรือทานแห่งความไม่มีภัย การให้อภัยทานถือเป็นบุญกุศลอันสูงส่ง ซึ่งในบางบริบทอาจสูงกว่าการให้วัตถุทาน เพราะเป็นการชำระจิตใจของผู้ให้จากมลทินคือความโกรธและความแค้น ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากทานนี้คือตัวผู้ให้เอง เพราะเป็นการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการทางใจ สี่จุดสอง การเยียวยาทางจิตวิทยาและสุขภาวะทางใจ วิถีปฏิบัติในการขอและให้อภัยมีส่วนโดยตรงต่อสุขภาพจิต สำหรับผู้ให้อภัย เป็นกระบวนการของการปล่อยวางความโกรธ ความเกลียดชัง และความปรารถนาที่จะแก้แค้น ซึ่งถือเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ สิ่งนี้นำไปสู่ความสงบทางใจ และลดความเครียดจากการผูกพยาบาท สำหรับผู้ได้รับการให้อภัย การได้รับการให้อภัยช่วยบรรเทาความรู้สึกผิดและความวิตกกังวล ทำให้เกิดการปิดฉากทางจิตใจ กระบวนการนี้เชื่อมโยงอย่างชัดเจนกับการสร้างสภาวะจิตใจเชิงบวก และอนาคตที่สดใส ปราศจากภาระจากอดีต สี่จุดสาม การปฏิบัติเพื่อให้อภัยตนเอง แง่มุมสำคัญของการปฏิบัติในทางพุทธศาสนา คือการน้อมนำความเมตตาเข้ามาสู่ภายในตนเอง รายงานนี้จะกล่าวถึงความสำคัญของการให้อภัยตนเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต วิธีที่มักแนะนำคือการเจริญสติ การเฝ้าดูความคิดตำหนิตนเองที่เกิดขึ้น โดยไม่เข้าไปยึดติด และค่อยๆนำจิตกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ และการกระทำอันเป็นกุศล ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้บุคคลติดอยู่ในวงจรของความรู้สึกผิด และความเสียใจ สี่จุดสี่ การส่งเสริมความสามัคคีในสังคมและการปรองดอง ในระดับสังคม พิธีกรรมอโหสิกรรมทำหน้าที่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการแก้ไขความขัดแย้ง การที่บุคคลหนึ่งขออภัย และอีกฝ่ายหนึ่งให้อภัย เป็นการฟื้นฟูสายสัมพันธ์ทางสังคมที่แตกหัก และส่งเสริมความสมานฉันท์ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับบิดามารดา และผู้อาวุโส ช่วยเสริมสร้างโครงสร้างทางสังคม และความกตัญญูในครอบครัว วิถีปฏิบัตินี้จึงเป็นรากฐานสำคัญในการรักษาสังคมให้สงบสุข วิถีปฏิบัติทางวัฒนธรรมของไทยเกี่ยวกับอโหสิกรรม โดยเฉพาะเมื่อเข้าใจในฐานะอภัยทาน ทำหน้าที่เสมือนจิตบำบัดพื้นบ้านรูปแบบหนึ่ง มันมอบกรอบความคิดที่มีโครงสร้างและสอดคล้องกับวัฒนธรรม สำหรับใช้ประมวลผลอารมณ์เชิงลบ และบรรลุการปลดปล่อยทางจิตใจ ซึ่งให้ผลประโยชน์ที่สอดคล้องกันอย่างน่าทึ่งกับข้อค้นพบของจิตวิทยาสมัยใหม่ ความอัจฉริยะของวิถีปฏิบัตินี้ อยู่ในการมุ่งเน้นสองด้านพร้อมๆกัน คือจัดการกับปัญหาภายนอกของเจ้ากรรมนายเวร ในขณะเดียวกันก็เยียวยาปัญหาภายในคือ ความโกรธและความรู้สึกผิดของตัวบุคคล นับเป็นระบบแบบองค์รวมที่ดูแลทั้งเรื่องเล่าทางจิตวิญญาณ และความเป็นจริงทางจิตวิทยาของความขัดแย้งในมนุษย์ ส่วนที่ ห้า มุมมองเชิงเปรียบเทียบ อโหสิกรรมในกระบวนทัศน์ต่างๆ ส่วนนี้จะนำเสนออโหสิกรรมในบริบทสากล โดยเปรียบเทียบกับแนวคิดเรื่องการให้อภัยในศาสนาคริสต์และจิตวิทยาตะวันตกสมัยใหม่ เพื่อชี้ให้เห็นถึงรากฐานทางปรัชญาที่เป็นเอกลักษณ์ อโหสิกรรมเทียบกับการให้อภัยในศาสนาคริสต์ ความแตกต่างหลักระหว่างสองแนวคิดนี้คือ กฎที่ไร้ตัวตนเทียบกับพระเจ้าที่มีตัวตน แนวคิดเรื่องบาปในศาสนาคริสต์ในฐานะการล่วงเกินต่อพระเจ้าที่มีตัวตนนั้น ไม่มีสิ่งใดเทียบเคียงได้โดยตรงในพุทธศาสนา ซึ่งมองว่า กรรมเป็นการกระทำที่ส่งผลตามกฎธรรมชาติ บทบาทของพระคุณของพระเจ้า และการไถ่บาปของพระคริสต์ในฐานะกลไกสูงสุดของการให้อภัย นั้นแตกต่างโดยพื้นฐานจากพุทธศาสนา ที่เน้นหลักอัตตาหิอัตโนนาโถ และธรรมชาติของวิบากที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อโหสิกรรมเทียบกับการให้อภัยในทางจิตวิทยา ในส่วนนี้จะสำรวจความคล้ายคลึงที่แข็งแกร่ง และความแตกต่างที่ละเอียดอ่อน ความคล้ายคลึง ทั้งสองแนวคิดเน้นเรื่องการให้อภัยในฐานะกระบวนการที่ทำเพื่อประโยชน์ของตนเอง เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ที่เป็นพิษ และปรับปรุงสุขภาวะทางใจ ทั้งสองยอมรับว่านี่เป็นกระบวนการภายในที่ยากลำบาก ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและอารมณ์ ความแตกต่าง กรอบความคิดและเป้าหมายสูงสุดต่างกัน เป้าหมายของจิตวิทยาคือการบำบัด และมุ่งเน้นไปที่สุขภาวะในชีวิตนี้ ในขณะที่เป้าหมายของพุทธศาสนา นั้นเกี่ยวข้องกับการหลุดพ้น การปฏิบัติอภัยทาน เป็นเครื่องมือสำหรับการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งมีส่วนช่วยให้เกิดการเกิดใหม่ที่ดีขึ้น และนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือ การหลุดพ้นจากวงจรของทุกข์ทั้งปวง นิพพาน แม้ว่าประสบการณ์ของมนุษย์ในการปล่อยวางความขุ่นหมอง จะเป็นสากลข้ามวัฒนธรรม แต่กรอบความคิดที่สังคมสร้างขึ้นรอบประสบการณ์นี้ กลับแตกต่างกันอย่างลึกซึ้ง เอกลักษณ์ของอโหสิกรรม อยู่ในธรรมชาติแบบทวิรูป ซึ่งทำหน้าที่ทั้งเป็นกฎจักรวาลที่ไร้ตัวตน และเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาพระส่วนบุคคล โดยไม่ต้องพึ่งพึงผู้วินิจฉัยที่เป็นเทพเจ้า บทสรุป การสังเคราะห์ความหมายของอโหสิกรรม การเดินทางของคำว่าอโหสิกรรม จากศัพท์เทคนิคทางธรรมะที่เฉพาะเจาะจง ไปสู่แนวคิดทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและหลากหลาย ได้เผยให้เห็นถึงความแตกต่างที่สำคัญระหว่างกฎแห่งกรรมที่ไร้ตัวตน กับการกระทำเพื่อให้อภัยในระดับบุคคล อย่างไรก็ตาม ความเข้าใจผิดหรือการปรับใช้คำนี้ในวงกว้าง ไม่ได้เป็นความล้มเหลว แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังทางวัฒนธรรม และประโยชน์ทางจิตวิทยาของมัน การปรับใช้นี้เองที่ทำให้แนวคิดนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตทางสังคม และอารมณ์ของคนไทย ความเข้าใจที่สมบูรณ์เกี่ยวกับอโหสิกรรม จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงความหมายทั้งสองด้านควบคู่กันไป ความหมายทางธรรมะ ให้ฉากหลังทางปรัชญาอันลึกซึ้ง เกี่ยวกับความยุติธรรมที่เป็นสากล และไม่ลำเอียง ในขณะที่ความหมายที่แพร่หลายในสังคม ได้มอบเครื่องมือที่ปฏิบัติได้จริงและมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางสำหรับการนำทางในความเป็นจริงของความรู้สึกผิด ความขัดแย้ง และความปรารถนาในสันติภาพ ท้ายที่สุด อโหสิกรรม ยังมีความเกี่ยวข้องอย่างยั่งยืน ทั้งในฐานะเส้นทางไปสู่ความสงบส่วนตัวผ่านทางอภัยทาน และในฐานะกลไกทางสังคมที่สำคัญสำหรับการปรองดองในสังคมไทยและที่อื่นต่อไป